สวัสดีค่ะ วันนี้ Meesook ก็มาแชร์ประสบการณ์การทำ fasting water ครั้งแรกของ Meesook นะคะ
สิ่งที่ทำให้ Meesook อยากลองดื่มน้ำเพียงอย่างเดียวหรือ water fast ก็คือการที่มีหน้าเด็กหน้าใสนั่นเองค่ะ
ใช้น้ำอย่างเดียวนะคะเพื่อ ดีท็อกซ์ร่างกาย fasting นะคะ ก็มาแชร์ค่ะ ไอชั่วโมงแรกที่ตัวเองก็อยากทำมานานแล้วนะคะ แต่ด้วยความกลัวที่ว่าจะหิวไหมจะหมดแรงไหมแต่ก็เลือกวันที่ ไม่ต้องทำอะไรอะค่ะแล้วก็ จะได้พักผ่อนไปเรื่อยกัน เพราะว่า ไม่ได้นอนมา มาหลายวันใช่ไหมคะเราก็ถือโอกาสนี่แหละค่ะ นอนพักผ่อนให้ร่างกายไปด้วยเลย ชั่วโมงแรกที่จะเริ่ม fasting นะคะ Meesook ก็จะรู้สึกว่า นั่นแหละค่ะ กลัวว่าตัวเองจะหิวแล้วก็หมดแรง แต่เมื่อ ทำแล้วเราก็ดื่มน้ำ Meesook ไม่ได้จิบทีละนิดนะคะ เพราะถ้าจิบทีละนิดมันก็จะอย่างรู้สึกหิวเลย Meesook ก็จะ ดื่มไปจนรู้สึกว่าอิ่มแล้ว ก็จะไปเข้าห้องน้ำนะคะ พอเราดื่มน้ำใช่ไหมคะร่างกายเราก็ มันก็มีพลังงานเองค่ะไม่ได้แบบเหนื่อย แต่ว่า Meesook ก็จะง่วงก็นอนพักผ่อนนะคะ อาจจะแบบมีหนังสือสุขภาพอ่านหรือว่าแล่หนังดูหนังเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ fasting water นะคะเขาก็มีให้เยอะนะคะใน YouTube เราก็แลกไปเพื่อเพิ่มความรู้เรานะคะ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็หลับแล้วค่ะ Meesook กับเพื่อนหลับไปเร็วมากเลยค่ะเราก็มีพลังงานทำอะไร ปกติเลยค่ะ ไม่ว่ากวาดบ้านถูบ้านหรือว่าขับรถออกไปซื้อของก็ยังทำได้ปกติ แต่ เนี่ยค่ะ สมองเขาก็จะนึกถึง อาหาร น้ำผลไม้ปั่นแต่ว่าเราก็บอกตัวเองไว้เดี๋ยวบ่าย 2นะคะบ่าย 2รู้สึกว่ามันจะ calm down หมดเลยนะคะทุกอย่างนะคะมันจะมีแบบ สติมากขึ้น เพราะว่าเมื่อเราต้องระวังตัวเอง ร่างกายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยขับพิษออกมานะคะ Meesook ก็มีเนี่ยค่ะ สิวขึ้นมานะคะ เป็นการขับพิษด้วยอะค่ะ ก็ ตอนนี้ก็จะครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่ Meesook ตั้งใจทำไว้ 24 ชั่วโมง Meesook ก็เริ่มตั้งแต่บ่าย 2เมื่อวานนะคะ นี่ก็จะบ่าย 2แล้วค่ะ มีอีก ชั่วโมงกว่าก็จะถึงบ่าย 2แล้ว เราก็ อาหารมื้อแรกเดี๋ยว Meesook จะแชร์นะคะ บอกทำอะไรกัน เป็นของอ่อนๆนะคะ Meesook ก็จะปั่นน้ำผลไม้ อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของ Meesook นะคะ หลังจาก fasting มา 24 ชั่วโมง เดี๋ยวบ่าย 2 จะครบ 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็ Meesook ก็ ปั่นข้างล่างนี่ก็เป็นมะระขี้นกนะคะ ก็มื้อแรกก็จะ ทำอาหารแบบย่อยย่อยง่ายๆนะคะ เพราะเขาไม่ได้ย่อยมา 24 ชั่วโมงค่ะ กินแต่น้ำมานะคะ แล้วก็เขามีสารอนุมูลอิสระแน่หน้าอ่อน <laughs> แล้วก็นี่เลยค่ะ ต้นทานตะวันอ่อนเขาก็มีสารอนุมูลอิสระอีกแล้ว แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ นี่ก็ สีขาวนี่ก็เป็น ทุเรียนเทศทุเรียนน้ำนะคะ อันนี้ก็มีสารต้านมะเร็งนะคะ เดี๋ยว Meesook วันหน้าค่อยพาไปแลต้นทุเรียนเทศกันนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยนิดหน่อยสักหน่วยสองหน่วย Meesook ชอบหวาน แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะอันนี้เขาก็มีรสเปรี้ยวหวานอยู่แล้วทุเรียนน้ำ โอเค เดี๋ยวมาปั้นอาหารมื้อแรกของ Meesook กันนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้ว เป็นการเช็คตัวเองด้วยนะคะอันนี้ร่างกายเราอัจฉริยะมากค่ะ ใครอยากทำก็ลองแลสุขภาพตัวเองนะคะ ว่าทำได้ไหมโดยการดื่มน้ำอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่ไหว Meesook ก็ว่า ผลไม้ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ กินผลไม้อย่างเดียวเพื่อให้ร่างกายเราได้ย่อยอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะ ลองแลกันนะคะ